Boon News นะครับนำพาคุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่แรกในแดนอาทิตย์อุทัย นั่นคือวัดภาวนานางาโน่ประเทศญี่ปุ่นครับ จากพิธีบุพเปตพลีนะครับ อุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวันพระใหญ่ครับ โดยในภาคเช้านะครับ พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ จากนั้นผู้มีบุญครับได้พร้อมเพรียงกันในการสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ด้วยเสียงอันไพเราะก้องกังวานผ่านออกมาจากศูนย์กลางกายฐานที่ 7 พร้อมกันนี้ได้ร่วมกันน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง จากนั้นเวลา 13 นาฬิกาเป็นช่วงกลั่นใจให้ใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ด้วยการปฏิบัติธรรมตามเสียงน้ำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อใจของทุกท่านใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วครับ ได้พร้อมใจกันจุดประทีปถวายบูชาแด่พระรัตนตรัย พร้อมกับสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัยเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตถวายประทีปบูชาพระรัตนตรัย หลังจากนั้นได้เข้าสู่พิธีบุพเปตพลีนะครับ คือการทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เนื่องในวันพระใหญ่ ในโอกาสนี้ครับกัลยาณมิตรพลอยอาซากาวะ ได้เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นสาธุชนได้พร้อมใจการกล่าวคำอาราธนาศีลห้า คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ ตามด้วยสาธุชนครับร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล จากนั้นคณะสงฆ์ได้กล่าวคำพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ ตามด้วยนะครับสาธุชนยังได้ร่วมกันกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรม พร้อมฟังปกิณกธรรมจากท่านประธานสงฆ์ช่วงท้ายบันทึกภาพประวัติศาสตร์นะครับเพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญใหญ่ที่ได้ร่วมกันทำในวันนั้นครับ